ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็เป็นเวลาตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 6:48 นะคะ ทุกคน ตื่นมาก็ไม่เอาการเอางานเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าจะเอา ID เกมนะคะ ตื่นมาก็จะมีความคิดอยากจะมาจัด ID เลยนะคะ ทุกคน แต่วันนี้ก็มีในหัวมาแล้วแหละว่าอยากจัดเป็น ID อะไรนะคะ ทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอ๋อเดี๋ยว เราได้ทำการยัดเครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะไม่มาใช้โค้ดนะ ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะทันแล้วนะคะ ทุกคน อาจจะมีคนเอาไปแล้ว เราก็เลยทำการยัดงบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราคิดมาแล้วนะคะ ทุกคนว่าเราจะจัดเป็น ID นี่เลย ID สกินหมัดนะคะ ทุกคน นี่ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ทุกคน และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา จิ้มเลยดีกว่า จิ้มหน้าเลยทุกคน จิ้มเข้าไป กดโอเคนะคะ ทุกคน ปึ้ง มาที่หน้านี้นะคะ ทุกคนก็ข้อมูลของรหัสนั้นๆนะคะ ทุกคน 2ช่วง2ชั้นก็ว่าไปนะคะ ทุกคน มันจะปลอดภัยน่าดูอยู่ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทุกคน ขอไปเคลียร์อะไรให้มันเรียบร้อยแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าตัวเกมเลยดีกว่า ก็โอเคนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่หน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็เข้ามาเจอก็จะมีในส่วนของหมัดอัพเวลนะคะ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเวลไหน เดี๋ยวถ้าเกิดมีท่าก็น่าจะเวล5แหละนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีชุดกระต่ายลาวาหรือเปล่าทุกคนนี่นะคะ อย่างเท่อะหน้ากากไฟหัวขาวนะคะ ทุกคน
About overcoming obstacles.
นี่ก็คือ
What have
ในส่วนของท่าทางนะคะ ทุกคนก็จะมีปืนอัพอยู่ประมาณ มีปืนอัพอยู่2กระบอกนะคะ ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยกดดู ขอกดดูท่าก่อนนะคะ ทุกคน มีปลด Booyah Pass ด้วยนะคะ ทุกคน เริ่มจากท่านี้ก่อนเลย อันนี้น่าจะท่าสมุดหรือเปล่าทุกคน นี่อย่างเท่อะ เท่จัด ต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของปืน7นะคะ
Life is about overcoming.
อันนี้น่าจะซองควงนะคะ ทุกคน ปืนคองซวงค่ะทุกคน ปืนเนี้ย เรียกให้ถูกนะคะ คองซ วง
Life is about overcoming.
แล้วก็จะมีซองยาวอัพ8นะคะ ทุกคน นี่อย่างเท่อะ
Life is about overcoming.
ต่อมาก็ท่าสมุดอีกแล้วนะคะ ทุกคน เฮ้ย ดีนี้ท่าสมุดมันเยอะจังวะ นี่ โหด ยังโหดทุกคน
Overcoming obstacles.
ต่อมาท่านั่งชิงช้า นี่ ถ้าจะขนาดนี้ไม่เตะหน้าเลยล่ะ คะ
Is about overcoming
ต่อมาก็อันนี้ ถ้าในอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะทุกคน แล้ว ก็ต่อมา
Life is about overcoming.
อะไรอ่ะ มีเพลงด้วย แต่ก็เท่นะคะทุก คน
Life is about overcoming obstacles.
แล้วก็มี มาแล้วนะคะทุกคน พระเอกของเราก็คือ หมัดอัพเวลนะคะทุกคน ถ้าหมัดอัพเวลน่าจะตันนะคะทุกคน ไม่งั้นไม่มีท่าหรอก นี่ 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 โชว์เข้าให้นะคะทุกคน
Life is about overcoming obstacles.
แล้วก็มีในส่วนของท่าที่
What have you overcome lately?
ปลดปุยาพาดไปนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ท่านอนกลางร่ม ต่อมาก็ อันนี้นะคะ คือ ถ้าเจ็บใจร้องไห้แงๆนะคะทุกคน ชักดิ้นชักงอ แม่ไม่ ซื้อของเล่นให้นะคะ
Life is about overcoming obstacles.
ก็จะมีส่วนของท่า อันนี้ท่าให้ดอกไม้นะคะทุกคน เอาไว้ไปจีบสาวเนาะ นี่เลย ก็จะเป็นประมาณ นี้
Life is about overcoming.
แล้วก็มีท่ากดคู่นะคะทุกคน นี่ นี่ คลิปอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะคะทุกคน เป็นอะไรก็ไม่รู้วันนี้ ก็
Life is about overcoming obstacles.
มีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ
What have you overcome lately?
ID นี้ที่เราจัดมา เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเผื่อใครแบบอยากจะเอาไปเล่นต่อนะคะทุกคน เผื่อเบื่อๆแล้วก็เอามาแจกเล่นเหมือนเดิมเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย